ใจ การอยู่ในภาวะสงครามอย่างนี้ ถ้าเป็นคฤหัสถ์เป็นผู้อยู่ครองเรือนก็ ต้องอพยพต้องหนีเอาตัวรอด เพราะว่า ก็ยังมีความอาลัยยังมีความห่วงใยในชีวิตยังมีความรักชีวิตรักตัวกลัวตายอยู่ แต่เรื่องแบบนี้เนี่ยไม่ได้เพิ่งมามีมีมานานแล้วตั้งแต่ โอ้สมัยแต่ก่อนก็รบราฆ่าฟันกันแย่งดินแดนกันเนาะแย่งกันเป็นใหญ่ <coughs> พระภิกษุสมัยก่อน ผู้ถือเพศพรหมจรรย์สมัยก่อนนี่ก็ ต้องเจออะไรแบบนี้อยู่บ่อยๆ ทีนี้พอเจอกัน ทำยังไง ก็ต้องเตรียมตัว เตรียมตัว ในที่นี้คือสำรวจตัวเองก่อน พระภิกษุหรือพวกดาบสสมัยก่อนเนี่ยเขาเวลาจะตาย เอาไม่ไม่ห่วงชีวิตตัวเอง เขาได้พิจารณาตัวเองก่อนดูก่อนว่าตัวเองเนี่ยมีศีลครบถ้วนบริบูรณ์ไหมสมัยก่อนนี่รักษาศีลกันเคร่งมาก นิดๆหน่อยๆก็จะไม่ให้ศีลขาด ถ้าใครศีลขาดหรือใคร บกพร่องไปเนี่ยก็จะ อยู่กันไม่ค่อยได้ ทีนี้คนดีๆที่เขารักษาศีลได้เนี่ยเขาจะพิจารณาตัวเองก่อนเมื่อภัยมาถึงเมื่อหลบหลีกเล้นไม่ได้แล้วเนี่ย จะพิจารณาถึงศีลตัวเองเป็นอันดับแรก มีเรื่องเล่าอยู่หลายเรื่องแต่ก็ ขอยกมาสักสองเรื่องสั้นๆคือ มีภิกษุละกันภิกษุรูปหนึ่งท่านประพฤติพรหมจรรย์อยู่ในป่า นั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรภาวนา ด้วยความที่ท่านนั่งอยู่นานเข้านิโรธสมาบัติ คือท่านนั่งนิ่งๆไม่ไหวติงเลยเป็นเวลาอยู่เจ็ดวัน เจ็ดวันเลยไม่ฉันข้าวไม่ฉันน้ำ อยู่ในสมาบัติ มีปิติมากตอนนั้น ท่านก็นั่งสมาธิของท่านอยู่ปรากฏว่ามีงูเหลือมตัวใหญ่ มันก็เลื้อยมาก็ผ่านมาเห็นท่าน ก็คิดว่าท่านเนี่ยไม่มีชีวิตไม่รู้ด้วยว่าเป็นอะไรคิดแต่ว่าเป็นอาหาร ก็เลื้อยเข้ามา ตามภาษางูตามชาติกำเนิดของงูก็มาดมมา สัมผัส จนรู้ว่า ข้างหน้าตัวเองเนี่ยกินได้เป็นอาหาร ก็พยายาม รัดพระเถระรูปนั้น รัดจนท่านเนี่ยดิ้นไม่ออกดิ้นไม่หลุดเลยงูเวลางูรัดเนี่ยรัดจนกระดูกแตกเลยนะกระดูกมนุษย์ มันมีกำลังการรัดมาก ปรากฏว่าท่านนั่งสมาธิจน ท่านรู้สึกอิ่มพอดีแล้วก็ออกจากนิโรธสมาบัติพอออกมาแล้วเนี่ย เห็นว่าร่างกายตนเองเนี่ย ถูกงูรัดแล้ว ดิ้นยังไงก็คิดว่าน่าจะไม่หลุด ก็เลยคิดอยู่สองทาง มีทางเลือกอยู่สองทาง คือจะยอมเป็นอาหารงูกับ ฆ่างูตัวนั้นทิ้งซะ ให้ตัวเองรอด คือพยายามดิ้นทุรนทุราย แล้วก็ทำให้มันสิ้นฤทธิ์น่ะ พูดง่ายๆ ทีนี้ท่านก็ชั่งใจว่า โอ้ เราบำเพ็ญเพียรมาขนาดนี้แล้ว ทำมาขนาดนี้แล้วเราจะมาเสียตอนท้ายเหรอ ท่านก็คิด เมื่อคิดได้อย่างนี้ก็เลยปล่อย ปล่อยให้ตัวเนี่ยเป็นอาหารงู คิดว่าเออเราคงจะมีวิบากกรรมกับงูมา เลยต้องมาเป็นอาหารงูอยู่แบบนี้ เมื่อคิดได้อย่างนั้นแล้วท่านก็ปล่อยให้งูเนี่ยรัดรัด ปรากฏว่างูกำลังกลืนท่านได้ครึ่งตัวแล้ว ไม่รู้ด้วยอำนาจของศีลหรืออะไรสักอย่าง ดลบันดาลให้อยู่ๆงูก็คลายออก งูไม่กล้ากินเข้าไป ปรากฏว่าพระเถระรูปนั้นท่านก็รอดออกมามีชีวิตต่อ นี่ก็เป็นข้อคิดเตือนใจเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการ เมื่อเจอภัยที่มันหนีไปไหนไม่ได้ เราที่นั่งอยู่ในที่นี้ก็ไม่รู้จะไปไหนเนาะก็อยู่ เราก็อยู่วัดบำเพ็ญเพียรของเราไป พระเถระรูปนั้นท่านก็ ไม่แม้แต่วินาทีสุดท้ายของชีวิต ท่านก็ยังเลือกที่จะรักษาศีล ไม่ทำให้ศีลตัวเองขาด ไม่ทำ ไม่เปิดประตูอบายให้กับตัวเอง ผลสุดท้ายด้วยอำนาจของศีล ท่านก็เลยรอดชีวิตกลับมา ผลสุดท้ายพระรูปนี้ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ในตอนสุดท้าย แต่ที่อาตมาภาพยกตัวอย่างนี้มาไม่ได้หมายความว่าให้ญาติโยม เอ้ย ให้ ทุกรูปในที่นี้นี่ ปล่อยชีวิตไปเลยตามเลย ไม่ใช่วางเฉยแบบนั้น คือถ้ามันมีโอกาสที่จะไม่ได้ทำร้ายใคร หรือมีโอกาสที่จะรอดชีวิตก็ ให้รักษาชีวิตตัวเองต่อไปดีแล้ว เพื่อที่จะได้มีโอกาสบำเพ็ญเพียรต่อไป ไม่ได้ว่าทุกคนจะมีอำนาจของศีลหรืออานิสงส์ของศีลตรงนี้จะเข้ามาช่วยเหลือตลอด อันนั้นเป็นเรื่องของเรื่องเหนือธรรมชาติ ซึ่งเราไม่อาจพิสูจน์ได้ แต่ให้เพ่งพินิจพิจารณาไว้เสมอว่า พยายามรักษาศีลให้ดีที่สุด อย่าให้ศีลตัวเองขาด อย่าให้ศีลตัวเองด่างพร้อย เพราะว่าอำนาจของศีลนี่มันยิ่งใหญ่มหาศาลมาก ก็มีอีกเรื่องนึงคล้ายๆกันเหมือนกัน อยู่ในป่าเหมือนกัน เป็นแต่อีกรูปนึงเนี่ยถูกเสือ ถูกเสือเข้ามาจะทำร้าย ปรากฏว่ารูปนั้นเนี่ยเคยเป็น เคยเป็นนักรบมาก่อน เสือตัวนั้นก็ไม่ใช่เสือใหญ่อะไรหรอก ท่าน ท่านพระภิกษุรูปนี้เนี่ยเคยเป็นทหารมาก่อน เป็นนักรบมา ก็มีพอจะต่อสู้กับเสือได้ โดนเสือตะปบเข้าไปที่แขน ตอนนั้นก็ ตกใจมาก ก็คิดอยู่ว่าจะฆ่ามันให้ตาย ด้วยวิธีไหนดี หันไปเห็นไม้อยู่ใกล้ๆ ก็คิดหาทาง แต่ทีนี้เนี่ย ปรากฏว่าท่านกลับคิดอีกความคิดหนึ่ง เพราะเห็นว่าเสือเนี่ยผอม เสือน่าจะอดอาหารมาหลายวัน เสือน่าจะอดอาหารมาหลายวันก็เลย เออ เราคงมีเวรมีกรรมกับเสือเนาะ ก็เลยคิดว่าจะอุทิศตนเนี่ยเป็นอาหารเสือ เป็น เป็นบุญครั้งสุดท้ายของท่าน ท่านคิดอย่างนี้เลย เป็นการทำทานครั้งสุดท้าย คืออุทิศชีวิตเป็นอาหารให้กับสัตว์ป่า ปรากฏว่าพอคิดอย่างนั้นแล้ว อาวุธที่หยิบอยู่ในมือก็วางลงทิ้งท่านก็ทิ้งอาวุธลงปล่อยนิ่งๆให้เสือเข้ามาทำร้าย ปรากฏว่าเสือเนี่ยเข้ามากัด เข้ามากัดได้ที่ขา ท่านก็นิ่งไม่ไหวติง เสือนั้นพอเห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็ตกใจว่าทำไมอยู่ๆก็ไม่สู้ สัญชาตญาณสัตว์เนาะอยู่ๆจากสู้กันจากเป็นปฏิปักษ์กันอยู่ทำไมท่านถึงนิ่ง พอเสือเห็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็ตกใจ กับคิดอะไรของสัญชาตญาณสัตว์ก็อาตมาก็ไม่ทราบ เสือก็หนีไปไม่ทำร้ายพระเถระ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่า พระที่เขาตั้งใจบำเพ็ญเพียรภาวนาจริงๆเนี่ย แม้แต่วินาทีสุดท้ายของชีวิตท่านก็ไม่เลือกที่จะทำให้ศีลตัวเองขาด ท่านก็เลือกที่จะรักษาศีลบำเพ็ญเพียรของท่านต่อไปเพื่อเป็นอุปการะ ภายในไปในภายภาคหน้า นี่ก็เป็น เรื่องราวคติ ประจำใจเล็กๆเราได้อยู่ตรงนี้ ถ้าหากว่ามันจะถึงแก่กรรมจริงๆต่อให้เราไม่โดนลูกระเบิดเราก็โดนอย่างอื่นเสียชีวิตได้อยู่ดี มี ให้เห็นกันมากมายไม่โดนโรคภัยไข้เจ็บก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุอื่นๆอาจจะล้มอาจจะตกบันไดอะไรพลาดพลั้งไป ก็มีเหมือนกันแต่ทีนี้กับคนที่เขาคิดรักชีวิตก็ไม่ได้มีความผิดอะไรเหมือนกันที่จะอพยพที่จะรักตัวกลัวตายอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ในสิทธิ์ของเราในความคิดของเราผู้บำเพ็ญเพียรภาวนาก็อยากให้ มีความคิดที่จะรักษาศีลบำเพ็ญเพียรของเราต่อไปทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สาธุ ต่อไปตั้งใจ รับพร สัพพีติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ